สำหรับ part สุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ ก็จะขอสรุปขมวดปมนะคะ งานสัมมนาเนี่ยเป็น ห้า ข้อสรุป Key Takeaway กันนะคะ ก่อนอื่นเลยในข้อแรกนะคะ ก็จะขอพูดถึงคอนเซปต์คำแนะนำของ KBank Private Banking เราก่อนนะคะ จริงๆเนี่ยเรามีการอ้างอิงคำแนะนำของเรานะคะ มาจากบริษัท Research ชั้นนำนะคะ ก็คือบริษัท Capgemini นะคะ ที่เขามีการ publish ตัว World Wealth Report ออกมาทุกปีนะคะ โดยมีการไปสำรวจเศรษฐีทั่วโลกเลยนะคะ ว่ามีการจัดการกับความมั่งคั่ง หรือจัดการกับสินทรัพย์เนี่ยของเขาเนี่ยยังไงบ้างนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วนะคะ เศรษฐีทั่วโลกเนี่ยจะมีการแบ่งสินทรัพย์ออกเป็น สาม กระเป๋าด้วยกันนะคะ กระเป๋าแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของสภาพคล่องนะคะ หรือ liquidity ซึ่งส่วนนี้นะคะก็จะเป็นส่วนที่ใช้เงินสดในที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ หรือเงินสดที่ set aside ไว้ใช้ในยามกรณีฉุกเฉินนะคะ จริงๆไม่ได้สามารถรวมถึงเงินสดเพียงอย่างเดียวนะคะ จริงๆพวกสินทรัพย์ที่เป็น near cash อะค่ะ ยกตัวอย่างเช่นพวก money market fund หรือ term fund นะคะ ก็จะรวมอยู่ในส่วนนี้ด้วย เป็นสัดส่วนนะคะที่ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของสินทรัพย์ทั้งหมดนะคะ ถัดมาในกระเป๋าที่สองนะคะ จะเป็นการจัดพอร์ตการลงทุนและเพื่อรักษาความมั่งคั่งระยะยาวนะคะ ส่วนนี้จะมีสัดส่วนเป็นสัดส่วนที่สูงที่สุดเลยนะคะ ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของสินทรัพย์ทั้งหมดนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็จะมีจุดประสงค์อยู่สองอย่างด้วยกันนะคะ อย่างแรกก็คือเพื่อให้ชนะเงินฝาก แล้วก็อย่างที่สองก็เพื่อให้ชนะเงินเฟ้อนะคะ โดยหลักการการจัดพอร์ตนะคะ ก็ต้องเรียนว่าจะมี การกระจายความเสี่ยงนะคะ หรือว่าการทำ asset allocation นั่นเองนะคะ ซึ่งลูกค้า KBank Private Banking ของเราเนี่ยก็อาจจะคุ้นชินนะคะกับกลยุทธ์ที่เราเรียกว่า K Alpha นะคะ ที่มีการกระจายความเสี่ยงเป็นฝั่งของ Core Portfolio และก็ Satellite นั่นเองนะคะ ซึ่งจริงๆนะคะ ส่วนหรือข้อแตกต่างระหว่างกระเป๋าสองและกระเป๋าสามเนี่ยก็คือเรื่องของกระเป๋าสองนะคะ จะเป็นการลงทุนในสินทรัพย์ที่อยู่ในตลาดนะคะ หรือสินทรัพย์ในตลาดทุน ยกตัวอย่างเช่นพวกหุ้นนะคะ หุ้นกู้เอกชน หรือพวกพันธบัตรรัฐบาลนะคะ ที่มีราคาซื้อขายรายวัน ทีนี้นะคะในส่วนของกระเป๋าสามจะเป็นส่วนที่เราโฟกัสในวันนี้นะคะ ก็จะเราจะเรียกว่าส่วนของ aspiration นะคะ อีกชื่อหนึ่งก็คือเรื่องของ private investment นะคะ passion investment นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะก็อาจจะสอดคล้องกับสิ่งที่ทุกท่านชอบนะคะ ก็อาจจะต้องใช้ความรู้ความเข้าใจค่อนข้างมากนะคะ ในการลงทุนในกระเป๋ากระเป๋านี้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ การลงทุนในนาฬิกา รถยนต์ ภาพวาดหรือแม้กระทั่งที่ดินนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นส่วนที่เราโฟกัส ก็เพราะว่าสินทรัพย์นอกตลาดหรือพวก private asset เนี่ยด้วยความที่เราจะถูกล็อกระยะเวลาการลงทุนไว้นะคะ แล้วก็สภาพคล่องเนี่ยไม่เหมือน อย่างฝั่งของกระเป๋าสองที่ซื้อขายได้รายวันนะคะก็จะตกอยู่ในกระเป๋านี้ก็จะเป็นสัดส่วนที่ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสินทรัพย์ทั้งหมดนะคะทีนี้นะคะทาง KBank Private Banking เรานะคะก็มีความพยายามในการที่จะสร้างเรียกว่า Ecosystem นะคะสำหรับการลงทุนในสินทรัพย์นอกตลาดเนี่ยมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะคะอย่างที่ดร.ตีพลได้เรียนไปแล้วนะคะด้วยการออกกองทุนรวมนะคะหุ้นนอกตลาดกองทุนแรกของไทยนะคะที่ชื่อว่า G เค จี พี อี ไนน์ทีน เอ ยู ไอ นะคะก็ย่อมาจาก K Global Private Equity ปี สองพันสิบเก้า นะคะแล้วก็ตั้งแต่นั้นมานะคะจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ร่วมประมาณ สี่ห้า ปีใช่ไหมคะแล้วก็มีการนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่เป็นสินทรัพย์นอกตลาดเนี่ยออกมาแล้วทั้งหมดประมาณ เก้า กองทุนด้วยกันนะคะแล้วก็ครอบคลุมนะคะถึง สาม ประเภทสินทรัพย์เลยนะคะอย่างแรกก็จะเป็นหุ้นนอกตลาดนะคะ อย่างที่สองเนี่ยก็จะเป็นการปล่อยกู้ตรงกับบริษัทนะคะแล้วก็อันที่สามก็จะเป็นการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะคะไม่ว่าจะเป็น ตึกโรงแรมตึกออฟฟิศหรือว่า ตึกคอนโดนะคะก็เป็นการลงทุนโดยตรงเลยนะคะซึ่งถ้าเรารวมนะคะกองทุนหุ้นนอกตลาดจีนเนี่ยที่เราพูดถึงกันในวันนี้นะคะก็จะเป็นกองทุนที่สิบแล้วนะคะ ที่นี้นะคะคำถามสำคัญถัดมาเนี่ยก็คือทำไมนะคะการลงทุนในสินทรัพย์นอกตลาดเนี่ยถึงมีความสำคัญมากขึ้นนะคะอันนี้จะขอตอบแบบยกตัวอย่างการลงทุนในปีที่แล้วมาให้ดูเลยนะคะ อย่างที่เราทราบกันดีนะคะปี สองพันยี่สิบสองเนี่ยเป็นปีที่ยากมากในการลงทุนนะคะตามที่วงกลมไฮไลท์สีแดงไว้เลยนะคะก็คือเป็นปีที่การลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงอย่างหุ้นแล้วก็การลงทุนในสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างพันธบัตรเนี่ยมันติดลบพร้อมๆกันแบบ double digit นะคะถ้าดูกราฟในหน้านี้นะคะกราฟแนวนอนเนี่ยจะเป็นผลตอบแทนของหุ้นสหรัฐนะคะปีที่แล้วมีการติดลบไปประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะขณะที่แกนแนวตั้งนะคะเป็นการลงทุนในพันธบัตรเป็นผลตอบแทนในการลงทุนในพันธบัตรซึ่งปีที่แล้วติดลบไป สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเหตุการณ์แบบนี้ค่ะที่ติดลบพร้อมๆกันเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนะคะก็คือจริงๆมันจะเกิดขึ้นแค่ สามเปอร์เซ็นต์ จากเหตุการณ์ทั้งหมด หนึ่งร้อย ปีของการมีการเก็บข้อมูลมาของตลาดทุนสหรัฐนะคะถึงแม้ว่ามันจะเกิดขึ้นน้อยเนี่ยแต่ก็ต้องยอมรับว่าถ้าเราสามารถหลีกเลี่ยงการตกเหวในปีใดปีหนึ่งที่ตลาดทุนมันไม่เอื้อเฟื้อต่อการลงทุนขนาดนี้อะค่ะก็จะทำให้เราเนี่ยคลายความกังวลไปได้มากถูกไหมคะทีนี้มาดูภาพให้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ อันนี้เป็นภาพเพื่อเปรียบเทียบนะคะ เรายกการขาดทุนปี สองพันยี่สิบสอง มาเป็นตัวอย่างเช่นเดิมนะคะ แต่อันนี้เราจะเปรียบเทียบให้เห็นชัดเห็นภาพชัดมากขึ้นนะคะ โดยเราจะเป็นการเปรียบเทียบระหว่างการลงทุนใน public asset หรือสินทรัพย์ในตลาดล้วนๆนะคะ ในบริเวณกรอบสีส้ม ก็ไล่ไปตั้งแต่การลงทุนในพันธบัตรล้วน ตราสารหนี้ล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็หุ้นล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นการกระจายระหว่างการลงทุนในหุ้นที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การลงทุนในตราสารหนี้อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เทียบให้ดูกับการที่เรามีการกระจายความเสี่ยง ไปลงทุนในหุ้นนอกตลาดหรือฝั่งของ private equity เนี่ยเพิ่มมาที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะเห็นว่ากราฟหน้านี้นะคะ ในแกนแนวตั้งเนี่ยจะบอกถึงระดับผลตอบแทนนะคะ ส่วนแกนแนวนอนเนี่ยจะเป็นระดับของความเสี่ยงหรือความผันผวนนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าในทุกกรณีเลยนะคะพอเรา add ไอตัว private equity หรือหุ้นนอกตลาดเข้าไปเนี่ยมันช่วยอยู่ สอง เรื่องด้วยกันนะคะ อย่างแรกเนี่ยก็คือช่วยลดความผันผวนของพอร์ตนะคะ แล้วก็อย่างที่สองก็คือช่วยลดการขาดทุนเนี่ยให้มันตื้นขึ้นนะคะ ถามว่าทำไมนะคะถึงการลงทุนใน private asset พวกนี้หรือ private equity เนี่ยมันช่วยลดความผันผวนได้ค่อนข้างดีนะคะ ก็มาจากการที่สินทรัพย์นอกตลาดเนี่ยเขาไม่ได้มีราคาซื้อขายรายวันนะคะแล้วก็ราคา เอ็น เอ วี ที่ประกาศออกมาเนี่ยมันจะเป็นรายไตรมาสหรือรายเดือนถูกไหมคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะไอตัว เอ็น เอ วี ที่ประกาศออกมาเนี่ยมันจะสะท้อนปัจจัยพื้นฐานของบริษัทที่ลงทุนอยู่จริงๆนะคะ แปลว่า sentiment ระยะสั้น หรือความกังวลระยะสั้นของตลาดที่มีการเทขายสินทรัพย์ออกมาเนี่ยมันจะไม่มีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องกับตรงนี้นะคะ ทีนี้มาดูภาพให้ยาวขึ้นนะคะ อันนี้เป็นภาพ สิบ ปีนะคะ ก็จะเห็นว่าจริงๆ แล้วการลงทุนในสินทรัพย์นอกตลาดนะคะ เราต้องลงทุนระยะยาวถูกไหมคะ เพราะถูกล็อกระยะเวลาการลงทุนไว้ เพราะฉะนั้นนะคะในกราฟหน้านี้เนี่ยก็คิดว่าน่าจะตอบโจทย์ time frame ในการลงทุนได้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะ จริงๆ ภาพนี้ก็จะคล้ายๆภาพเดิมนะคะ ก็คือแกนแนวตั้งเป็น return เหมือนเดิม เป็นผลตอบแทนนะคะ แล้วก็แกนแนวนอนเป็นภาพของความผันผวนนะคะ ก็จะเห็นว่าจริงๆ ภาพค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยนะคะ ก็คือการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีหุ้นนอกตลาดรวมอยู่ด้วยแค่ สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็สามารถ หนึ่ง ช่วยลดความผันผวนนะคะ แล้วก็ สอง ช่วยเพิ่มเติมผลตอบแทนได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ตัวอย่างที่เอามาให้ดูเนี่ยมันเป็นการกระจายความเสี่ยงลงใน private equity แค่ สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นในแง่ของมิติผลตอบแทนจริงของท่านนักลงทุนนะคะ ก็อาจจะต้องอยู่กับ percentage ที่เราลงทุนด้วย แล้วก็มีการ diversify ด้วยนะคะ ทีนี้ถัดมาใน Key Takeaway ข้อที่ สาม นะคะ ก็เรามาเช็คประสิทธิภาพกันดีไหมคะว่าการลงทุนในหุ้นนอกตลาดโดยการกระจายความเสี่ยงออกมานอกตลาดใน context ของตลาดหุ้นจีนเนี่ยจริงๆแล้วมันช่วยได้ขนาดไหนนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าดูจากตัวเลขในหน้านี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าดูแล้วเนี่ยเหมือนการกระจายการลงทุนในหุ้นนอกตลาดเนี่ยของจีนนะคะสามารถช่วยได้หรือตอบโจทย์ได้ดีกว่าหุ้นโลกด้วยซ้ำนะคะ อันนี้เราเปรียบเทียบจากมิติ สอง มิติด้วยกันนะคะ ก็คือ return ผลตอบแทนกับเรื่องของความผันผวนนะคะ ทางด้านขวามือนะคะก็คือข้อมูลจากกองทุน Schroder Capital China พี อี นะคะ ซึ่งเป็นข้อมูลตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ถึงปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะคะ จะเห็นได้ว่าในแง่ return ก่อนนะคะตัว Schroder Capital China พี อี เนี่ยให้ ไอ อาร์ อาร์ หรือผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีเนี่ยอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์โดยเฉลี่ยนะคะต่อปี แต่ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นข้อมูลของหุ้นจีนในตลาดนะคะ โดยมี สอง ตัวด้วยกันนะคะ คือดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ China ก็คือจะเป็นหุ้นจีนที่ represent หุ้นจีนที่จดทะเบียนอยู่ทั่วโลกนะคะ ขณะที่ ซี เอส ไอ สามร้อยเนี่ยจะเป็นหุ้นจีน A shares หรือหุ้นจีนที่จดทะเบียนในฝั่งของเซินเจิ้นและก็เซี่ยงไฮ้นะคะ ในแง่ของมิติผลตอบแทนของหุ้นในตลาดเนี่ยก็จะอยู่แค่ สองถึงสี่เปอร์เซ็นต์โดยเฉลี่ยต่อปีนะคะ อันนี้ย้อนกลับไปปี สองพันสิบเอ็ด ถึงปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ถัดมาในแง่ของความผันผวนบ้างนะคะ จะเห็นได้ว่ามันแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญเหมือนกันนะคะ ก็คือ ความผันผวนของตัว China พี อี เนี่ยจะอยู่แค่ สามเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะคะ ต่ำกว่าฝั่งของหุ้นในตลาดเนี่ยถึง แปด เท่าเลยทีเดียวนะคะ ถามว่าทำไมตัวเลขมันดูแตกต่างกันขนาดนี้นะคะ ก็ต้องยอมรับว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นจีนเนี่ยมันถูกกดดันค่อนข้างเยอะนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมาเนี่ยตลาดหุ้นจีนมีการปรับตัวลงแรงนะคะ จนปัจจุบันเนี่ยมาซื้อขายอยู่ที่ discount กับหุ้นโลกนะคะ หรือถูกกว่าหุ้นโลกเนี่ยถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ก็ต้องบอกว่าการที่เขารับรู้ราคา downside ที่มัน aggressive ขนาดนี้ค่ะ จริงๆมันไม่ได้สะท้อนปัจจัยพื้นฐานของบริษัทจีนสักขนาดนั้นนะคะ เพราะถ้าหากเราพิจารณาเรื่องของความสามารถในการทำกำไรสุทธิของพวกบริษัทจดทะเบียนจีนจริงๆเนี่ยจริงๆมันยังสามารถเติบโตได้แบบ double digit ด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าถ้าเราไปดูข้อมูลล่าสุดของ Bloomberg Consensus นะคะ เขาก็ยังมองว่าปีหน้าบริษัทจดทะเบียนของจีนเนี่ยส่วนมากน่าจะเติบโตประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะในแง่ของความกังวลกับความยังขาดความเชื่อมั่นในแง่ของตลาดหุ้นจีนนะคะ การที่เรามีส่วนหนึ่งมากระจายความเสี่ยงลงในสินทรัพย์นอกตลาดหรือหุ้นนอกตลาดจีนเนี่ยก็คิดว่าน่าจะช่วยแก้พอร์ต ตัวเลขติดลบจากฝั่งของหุ้นที่ Public อยู่ได้นะคะ ทีนี้ในข้อที่ สี่ นะคะ เรามาทำความรู้จักกับตลาดของ China พี อี กันให้ดีมากขึ้นนะคะอย่างตามที่คุณจุนได้เรียนไปแล้วนะคะ ถ้าหากพิจารณาในแง่ของขนาดนะคะ ก็ต้องบอกว่าหุ้นนอกตลาดจีนเนี่ยมีขนาดเป็นอันดับ สอง รองจากแค่สหรัฐเท่านั้นนะคะโดยที่ถ้าปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะคะการระดมทุนของหุ้นจีนนอกตลาดนะคะ ก็มีสัดส่วนสูงถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะคะของการลงระดมทุนทั่วโลกเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเราพิจารณาในแง่ของอัตราการเติบโตบ้างนะคะ ก็จะพบว่าจริงๆ อัตราการเติบโตของตลาดหุ้นนอกตลาดจีนเนี่ยถือว่าค่อนข้างสูงมากนะคะ เพราะว่าอยู่ที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์โดยเฉลี่ยต่อปีนะคะ เทียบตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เอ่อ สองพันสิบเอ็ด เป็นต้นมานะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ ต้องบอกว่าการเข้าถึงการลงทุนในหุ้นนอกตลาดจีนเนี่ยอาจจะทำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วประมาณมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะของบริษัทนอกตลาดของจีนเนี่ยจริงๆเขาต้องการระดมทุนนะคะเป็นค่าเงินหยวน เป็นสกุลเงินหยวนนะคะ ซึ่งนอกจากนั้นแล้วเนี่ยการเข้าถึงของนักลงทุนต่างชาติเนี่ยก็ยังต้องมีการใช้โควตาด้วยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทาง Schroder นะคะก็เป็นหนึ่งในในในไม่กี่เจ้านะคะที่ได้โควตาตรงนี้มาทีนี้นะคะการที่ Schroder เนี่ยเขาเลือกที่จะโฟกัสไปที่การระดมทุนเป็นค่าเงินหยวนนะคะก็เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันหลากหลายมากขึ้นนะคะในแง่ของ pool บริษัทหรือดีลที่เขาสามารถ access หรือเข้าถึงได้นะคะนอกนอกจากนี้นะคะมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของบริษัทที่มีการระดมทุนเนี่ยเป็นค่าเงินหยวนนะคะเป้าหมายปลายทางของบริษัทพวกนี้ก็คือการ ไอ พี โอ นะคะส่วนมากก็อยากจะไป ไอ พี โอ ในฝั่งของหุ้นจีน A-shares นะคะซึ่งก็ต้องยอมรับว่าหุ้นจีน A-shares ในวันนี้ดูมีภาษีมากกว่านะคะดูมี potential มากกว่า ดูมีความ stable หรือเสถียรภาพมากกว่าฝั่งที่เป็นหุ้นจีนอย่าง H share หรือว่าฝั่งที่จดทะเบียนในสหรัฐด้วยซ้ำนะคะเพราะว่าหนึ่งเลยมันมี sentiment ด้านลบจากเรื่องของนักลงทุนต่างชาติที่น้อยกว่า แล้วก็จำกัดกว่านะคะถัดมานะคะก็จะเป็นเรื่องของตัวเซินเจิ้นกับเซี่ยงไฮ้เองเนี่ยก็มีการ raise ในเครื่องในช่วงครึ่งปีแรกนะคะมีการระดมทุนที่สูงสุดด้วยนะคะถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆนะคะสุดท้ายนะคะในแง่ของตัวค่าเงินหยวนณปัจจุบันด้วยนะคะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าค่าเงินหยวนเนี่ยอ่อนค่าลงมาเยอะมากนะคะแต่ระดับอ่อนค่าสุดในรอบ สิบหก ปี ถ้าเทียบกับฝั่งของดอลลาร์สหรัฐด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยเชื่อว่าในแง่ของ conditions ในแง่ของ timing ณปัจจุบันเนี่ยที่เงินหยวนมันอ่อนค่าลงมาขนาดนี้อะค่ะมันก็เป็น timing ที่ดีเหมือนกันในการที่จะเข้าลงทุนในสกุลเงินหยวนนะคะเพราะในอนาคตเนี่ยเราก็เชื่อว่าค่าเงินหยวนเนี่ยจะน่าจะกลับมาแข็งค่าได้นะคะ สุดท้ายนะคะในข้อที่ ห้า นะคะก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยการสรุป features กองทุน Schroder Capital China Private Equity กันอีกครั้งนะคะ กองทุนนี้นะคะจะเป็นกองทุนที่ สี่ ของ Schroder แล้วนะคะที่มีการระดมทุนผ่านค่าสกุลเงินหยวนนะคะ ระยะเวลาการลงทุนนะคะคือเจ็ดบวกสองปีนะคะ แปลว่าในกรณีที่จะยืดระยะเวลาการลงทุนสูงสุดนะคะก็จะอยู่แค่ เก้า ปีเท่านั้น ซึ่งก็ต้องบอกว่ามันต่ำกว่าหรือสั้นกว่านะคะการลงทุนใน private equity อื่น ๆ ที่มักจะลงทุน สิบ ปีขึ้นไปนะคะโดยที่เราสามารถร่นย่นระยะเวลานะคะในการลงทุนเนี่ยเพราะว่าเรามีการกระจายความเสี่ยงนะคะลงในกองทุนที่บริหารโดย Fund Manager หลาย ๆ เจ้านะคะในส่วนนี้เราจะเรียกว่า secondaries นะคะจะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ถ้าส่วนที่ไปลงตรงนะคะในบริษัทเพื่อเพิ่มผลตอบแทนเนี่ยก็จะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในส่วนของ co-investment นะคะถัดมานะคะเราก็ยังมีการกระจายความเสี่ยงอีก layer หนึ่งนะคะก็คือ layer ของ stage ของบริษัทที่ไปลงทุนด้วยนะคะเพราะว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์จะอยู่ในฝั่งของ venture capital นะคะซึ่งในฝั่งนี้เนี่ยอาจจะเป็น stage ต้นๆของบริษัทนะคะบางบริษัทอาจจะยังไม่มีกำไรนะ stage นี้นะคะแต่ว่าอาจจะมีเรื่องของ proof of concept ของ product แล้วแล้วก็ได้ได้ได้รับการยอมรับระดับหนึ่งนะคะของ product แต่อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะจะลงทุนใน growth stage ซึ่งเป็นบริษัทที่มีการเติบโตดีแล้วนะคะมีกำไรสุทธิที่เติบโตดีนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นสัดส่วนใหญ่ของพอร์ตนะคะในด้าน sector นะคะก็อย่างที่เรียนไปแล้วมี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใน consumer นะคะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ใน healthcare แล้วก็ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ในเทคโนโลยีนะคะส่วนสุดท้ายนะคะไม่ได้มีการลงทุนในภาคอสังหาที่เป็นปัญหายืดเยื้อมานะคะเพราะฉะนั้นนะคะสำหรับวันนี้ก็จะขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ